ลูกค้านั่งรถมาจากนราธิวาส
อือหือ
เพื่อมาซื้อรถกับไอเสม
อือหือ
ทำสัญญาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
อือหือ
<laughs> บ่ไหวเดี๋ยวบ่ไหวจะตกไก่
เออ
อาทิตย์หนึ่งเจ็ดมือครับ <laughs> นี่กำลังถ่ายรูปรับรถ
แต่ก็ไวอยู่นะไวอยู่นะเพราะว่า
เทาแรมโบ นะเทาแรมโบขายดิบขายดี
อ่า
นะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับถือใจบ่ถือใจบ่
โอ้ลูกน้อยตาฮักเลยอ่ะ
ซื้ออย่างเนี่ยซื้ออย่าง
เออกัดมือ
ซื้อจี้จ้ะ
ฮะ
ซะ
จี้
กัดมือมันซะ
มาตามมาตามคนนั้นคนไหนนี่นะคนรีวิว
อ่า
อ๋อมาตามคนรีวิว
นะ ชวนเพื่อนชวนฝูงมาอีกเลยเยอะเลยนะ
อ่า
เออนะผู้ใดไปส่งของอยู่ใต้มาผู้นี้บ่โอ
อ่า
้
เดี๋ยว ไม่งั้นต้อง
อ๋อ
ให้ไปส่งคนนราธิวาส
อ่า
เอานราธิวาสข่อยก็จะไปเนี่ยข่อยก็จะไปส่งได้เนี่ย เหรออ๋อจะไปนราธิวาสลงไปเมื่อนี้
โอ้ลงลงไปนาราอีกหมื่น
อ๋อ
อันนี้หัวจะขึ้นมาแล้วก็สิลงไปอีกโอ
โอ้สุดยอ้ดสุดยอด รถถึกใจอยู่เนาะ
มาจิ้มเลย
เออแนะนำพามาหลายๆเลยเด้อเออโทรหาเซลเกเลย
อ่า อันนี้
ครับผม
เออ
อันนี้เป็นหนี้อยู่สี่หมื่น
เออ
ว่าสิปิดหนี้เราซื้อรถใหม่เลย
ผู้นี้ก็จะเอาอีกมันมาเนี่ย
อยากอยู่
เอออยากอยู่อยากพอมาเบิ่งปั๊บกิเลสเกิดขึ้นเลยบอกว่าอยากอยู่อยากอยู่
อ่า
ติดใจติดใจ
งามจ้ะ
อ่า
มีแต่คันสวย
ติดใจหัวหน้า
อ่า
โอเคนะถ่ายรูป
เสียเบียกับเสียเกษม
เออ
อ่า
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ได้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆนะขอบคุณหลายๆเด้อเดินทางปลอดภัยเด้อ
เดี๋ยวมาใหม่อีก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเดินทางปลอดภัย นะขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางรวยๆเฮงๆ
โชคโชคมันมัน
โซกๆหมานๆมังมังมีมีหากินนะ
เอาเอา
อ่ะงวดนี้ก็เอาคืนแล้วค่ารถ
อ่า
<laughs> เอาพี่น้อง
ออกหนักหนักเด้อ
พี่น้องซื้อน้ำรถเนี่ยเนี่ยโอ้ทะเบียนสวยด้วยทะเบียนตัวเดียวรถไอเสมเลย
ห้า ห้าเจ็ดเออ
ทะเบียนนี้ค้าขายร่ำรวยนะ นะเจ็ดแปดพวกไอเสมก็ใช้เจ็ดแปดอยู่เหมือนกัน
แมนข่อยก็ใส่เจ็ดแปด
เออ ผมก็ใช้เจ็ดแปดอยู่เหมือนกัน เอาเอาห่อข้าวไปกินด้วยสั่งข้าวมาให้กิน
เอาเขาไปกินน้ำเด้อสิได้บ่ต้องไปกินอยู่นราธิวาส
<laughs> ฮะ
ฮะ
เออดูเซลเก๋สั่งข้าวให้ลูกค้าอีกโอ้สุดยอดเลย
เออ เออ
<laughs> บ่กินก็ให้ห้อยลูกค้าห่อกลับพร้อม
แมนแมน สิ สิได้บ่ต้องไปกินอยู่นราธิวาสกินจากนี้ให้แล้ว
<laughs> มาสองข้างเขาเลี้ยงเขาทั้งสองข้างเลยปะ
อ่า อ่าไปไป
โอเค
เดินทางปลอดภัยเด้อขอบคุณเด้อครับ
โอเคโอเคเดินทางปลอดภัยเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันหมานเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ
รวยรวยเฮงๆครับขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทางนะจะซื้อจะขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองนะจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะติดต่อเข้ามาหาไอ้เสมได้เลยนะครับเปิดให้บริการทุกมื้อบ่สะดวกในการเดินทางมาหาที่ร้านบ่เป็นอย่างครับทางร้านมีบริการที่สัญญาหอดหน้าบ้านส่งรถฟรีหอดหน้าบ้านคือเก่าครับวันนี้ไอ้เสมไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ